สวัสดีค่ะมาทำเมนูคนดังนะคะ เอฟ ซี ขอมาค่ะว่าอยากได้เมนูของคุณมาวินนะคะเราก็ เอฟ ซี เขาเหมือนกันค่ะจัดไปนะคะ เราก็มาดาวไข่กันก่อนนะคะเราจะใช้อยู่สองฟองค่ะชอบกี่ฟองก็ดาวไปเลยนะคะจุกๆเลยค่ะ ความสุกของไข่นะคะก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะ จากนั้นเราก็ตักไข่ดาวไปพักไว้ก่อนนะคะเราก็จะเอาไปโปะขนมจีนที่เราเตรียมไว้เลยค่ะแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็พักไว้ค่ะ แล้วเราก็มาตั้งน้ำกันนะคะน้ำไม่ต้องเยอะค่ะแล้วก็ปลาร้าลงไปเลยนะคะน้ำปลาร้าเราจะใช้ประมาณสองทัพพีค่ะ น้ำปลาร้าเริ่มเดือดแล้วนะคะเราก็ปลากระป๋องลงไปเลยค่ะของเราใช้แค่หนึ่งกระป๋องก็พอนะคะแต่ถ้าชอบเยอะๆก็ประมาณ สองถึงสาม กระป๋องเหมือนกับคุณมาวินได้เลยนะคะ แล้วเราก็จะใส่พริกขี้หนูซอยลงไปค่ะตามด้วยผักนะคะผักใส่ตามชอบเลยค่ะใครมีผักอะไรก็ใส่เข้าไปนะคะ แล้วเราก็ตบท้ายด้วยพริกป่นค่ะเราจะใช้หนึ่งช้อนนะคะเลเวลความเผ็ดตามชอบเลยนะคะทุกคน เพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะเราก็ปิดไฟนะคะตักไปราดขนมจีนกับไข่ดาวที่เราเตรียมไว้เลยค่ะต้มปลาร้าปลากระป๋องนำไปราดไข่ดาวกับขนมจีนนะคะเวลากินค่ะกินกับไข่ดาวแล้วก็ปลากระป๋องนะคะคืออร่อยฟินมากเลยค่ะเป็นเมนูคนดังที่มีคนทักเข้ามานะคะบอกว่าเราไปทำเมนูของคุณมาวินดูซิว่าอร่อยไหมแล้วก็มารีวิวด้วยนะว่าอร่อยแค่ไหนคุณมาวินเราก็ เอฟ ซี เขาอยู่แล้วค่ะชอบดูเขามากพี่เขาทานอะไรก็อร่อยนะคะอยากจะบอกว่าทำง่ายมากค่ะวัตถุดิบหลักก็มีแค่ปลากระป๋องไข่ดาวแล้วก็ปลาร้าที่เหลือก็เอาที่อยู่ในตู้เย็นเราเลยนะคะลองทำกันดูค่ะทุกคนขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะเวลาเราลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเราไว้พบกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ